안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง tripleS นั่นเองนะครับสาวๆ tripleS ในตอนนี้เนี่ยได้มีการรายงานออกมานะครับว่า tripleS นั้นเนี่ยกำลังจะปล่อยอัลบั้มด้วยสมาชิกทั้งหมดเนี่ย10 คนนะครับและจะปล่อยอัลบั้มใหม่นี้ออกมาในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ใกล้จะถึงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งงานชิ้นใหม่เลยของ tripleS ที่แฟนๆเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็รอคอยติดตามกันมากๆเลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ tripleS เนี่ยกับ Generation ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากมายเลยนะครับแต่ว่ายอดขายเนี่ยไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้ก็เลยจะต้องจำเป็นที่จะลบ unit หรือว่าปิด unit นั้นไปนะครับล่าสุดในตอนนี้ tripleS เนี่ยจะปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมาด้วย member 10 คนในกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้โดย tripleS นั้นนะครับได้เปิดตัวตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมของปี 2565 ในปัจจุบันนี้เนี่ยเปิดตัวมาแล้วด้วย member ทั้งหมด 11 คนนะครับและยังได้มีการรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าหลังจากที่มีการโปรโมทด้วย member 11 คนของ tripleS คาดว่า unit ย่อยนะครับจะเตรียมการแล้วก็จะปล่อยออกมาหลังจากนี้ต่อไป แต่ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คาดกันว่าการเปิดตัวโปรโมทด้วย member 10 คนนี้นะครับจะมาหลังจากที่มีการเปิดตัว unit ย่อยใหม่นี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า unit ย่อยหรือว่าการเปิดตัวด้วย member 10 คนผลงานอัลบั้มใหม่เนี่ยอันไหนจะมาก่อนกันในตอนนี้นะครับแต่หลายๆคนเนี่ยคาดกันว่า unit ย่อย unit ใหม่นั้นจะถูกปล่อยออกมาก่อนอัลบั้มที่จะมี member 10 คนนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนเกี่ยวกับแนวคิดนั่นเอง หลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้ตามนะครับอาจจะมีความงงๆกันบ้างว่าสรุปแล้วเนี่ย tripleS กำลังทำอะไรนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามมารอติดตามผลงานใหม่ๆของ tripleS กันดีกว่านะครับกับคอนเซปต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียว หลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันนะครับว่าผลงานชิ้นไหนจะถูกปล่อยออกมาก่อน ระหว่างการเปิดตัวอัลบั้มใหม่ด้วย member 10 คน หรือว่าด้วย unit ใหม่ที่จะถูกปล่อยออกมาในเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ